ที่เกาะโลซินจังหวัดปัตตานีถือว่าเป็นสวรรค์สำหรับนักอนุรักษ์แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติใต้ท้องทะเลเพราะว่าที่นั่นมีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในอ่าวไทยแล้วก็รอดพ้นจากวิกฤตปะการังฟอกขาวได้ในทุกๆครั้งนะคะ
ครับแต่ว่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับกลุ่มอนุรักษ์ก็ได้เผยแพร่ภาพปะการังพื้นที่เกาะโลซินถูกทำลายเสียหายด้วยแรงระเบิดครับแล้วก็อวนลากจนนักวิชาการทางทะเลต้องออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบประกาศให้เกาะโลซินนะครับเป็นพื้นที่คุ้มครองโดยด่วนครับแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีท่าทีจากหน่วยงานรัฐครับ ปะการังใต้ทะเลที่ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดจนโหว่เป็นหลุมบางส่วนก็เสียหายและก็ติดอวนดักปลาเป็นภาพล่าสุดนะครับที่กลุ่มดำน้ำอนุรักษ์ เอส โอ เอส บันทึกไว้ได้ขณะที่ลงพื้นที่เกาะโลซินจังหวัดปัตตานีถูกเผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และนักวิชาการทางทะเลสะท้อนสถานการณ์แนวปะการังที่สมบูรณ์ที่สุดของอ่าวไทยว่ากำลังอยู่ในภาวะถูกคุกคามจากมนุษย์และยังไม่ได้รับการคุ้มครองจากภาครัฐครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรได้เรียกร้องให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประชุมคณะกรรมการทางทะเลแห่งชาตินะครับเพื่อให้เกิดการพิจารณาประกาศกฎหมายคุ้มครองแนวปะการังเป็นพิเศษและหากไม่เร่งประชุมก็จะประกาศพื้นที่คุ้มครองไม่ได้ครับพร้อมกับขอให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเสนอแนวทางยกระดับความสามารถในการดูแลและเร่งทำรายงานความเสียหายเกาะโลซินโดยรวบรวมข้อมูลจากภาพจากกลุ่มดำน้ำพร้อมกับเปิดเผยต่อสาธารณชนครับทั้งนี้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรก็คาดว่ากรณีที่เกิดขึ้นที่เกาะโลซินอาจมีประมงต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและก็อาจจะเป็นปัญหาด้านความมั่นคงด้วยนะครับซึ่งในการประชุมวิทย์ทะเลนะครับสมาคมวิทยาศาสตร์ทางทะเลเสนอสี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะสู้ปะการังฟอกขาวหนึ่งในนั้นก็คือมีการคุ้มครองนั่นเองนะครับ
ค่ะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่ถึงสองเดือนมีรายงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพิ่งจะรายงานว่าที่เกาะแห่งนี้เป็นหนึ่งในสองจังหวัดที่พบว่าปะการังมีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดนะคะก็น่าเสียดายที่มาเกิดความเสียหายขึ้นส่วนสถานการณ์ปะการังฟอกขาวตอนนี้ก็ตรวจสอบพบแล้วกว่า
ครับ ครับ ฮะ
สามสิบ จุดด้วยกันก็พบทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันก็มีการตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์ของทรัพยากรทางทะเล
ครับ อืม ครับก็ต่อไปนี้ต้องลุ้นนะฮะว่านักวิชาการที่คิดค้นนะครับในการที่จะฉีดสาหร่ายจิ๋วขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ต้องรอประมาณสิบสี่วันตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสามวันแล้ว
ค่ะ อืม
ผลจะสำเร็จหรือไม่นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวตามต่อนะคะ